สำหรับเรื่องนี้ค่ะเพจดังออกมาแฉยับเลยนะคะว่า4ดาราสาวนางฟ้าในอ้อมกอดของปีศาจค่ะเมียน้อยเมียเก็บผู้กองหมื่นล้านเนี่ยราชาเว็บพนันเบอร์1ของสตช.ค่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า4คนนี้มีใครบ้างเพจ Facebook เหยื่อ V2 ค่ะมีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าอันที่จริงเนี่ยเรื่องคือใต้เตียงของนายตำรวจหมื่นล้านเนี่ยคะเราจะไม่เผยแพร่นะแต่ว่าหมั่นไส้รายงานกันเก่งนะแต่เคยสังเกตไหมว่าพวกอาชญากรส่วนมากเนี่ยเมื่อมีเงินแล้วมักจะมีการมั่วสุมเสพยาเสพติดซื้อของราคาแพงมาอวดกันต่อให้อาชญากรรายนั้นเนี่ยจะขี้เหร่ขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าขับรถหรูราคาแพงๆใส่นาฬิกาหรูมีสารเสพติดไม่อั้นเนี่ยก็จะเป็นที่หมายปองของผู้หญิงประเภทหนึ่งอยู่เสมอผู้หญิงที่อยากจะไปเป็นนางฟ้าอยู่ในอ้อมกอดของปีศาจผู้กองหมื่นล้านราชาเว็บพนันเบอร์1ของสตช.เนี่ยก็หนีไม่พ้นเสน่ห์เร้าอารมณ์ของนางฟ้าปีกมารไม่ต่างจากอาชญากรรายอื่นๆเลยแต่ด้วยความที่เป็นตำรวจเนี่ย แล้วก็เหมือนว่าเป็นหัวหน้าเป็นหัวแก้วหัวแหวนด้วยนะหัวแก้วหัวแหวนของผู้ยิ่งใหญ่แห่งบ่อนลอยฟ้าใครๆเนี่ยก็รู้ว่าผู้กองหมื่นล้านคนนี้เนี่ยด้วยเหตุนี้แหละภรรยาของผู้กองเองนะคะมีลูกด้วยกันแล้วยังมีภรรยาเป็นดาราอีกตั้ง4คนแน่โอ้โหเรียกได้ว่ารวยไงดาราก็อยากเข้าหาค่ะถึงทุกคนจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันแต่เกี่ยวข้องกับการทำเว็บของผู้กองเหมือนกันหมดทุกคนนะเบอร์1ดูคล้ายๆภรรยาหลวงนะทำเว็บของตัวเองหลายเว็บเลยดูแลกิจการหลายอย่างเบอร์2เนี่ยเป็นดาราช่องดังถึงจะมีแฟนออกหน้าออกตาอยู่แล้วนะแต่ก็แอบเป็นเด็กที่ผู้กองเลี้ยงดูมาถึง4ปีแล้วก็ทำเว็บพนันด้วยกันมาหลายปีด้วยเว็บใหญ่ซะด้วยนะด้วยความเป็นดาราเนี่ยแล้วก็กลัวว่าเบอร์1เขาจะรู้ว่าตัวเองเป็นเมียน้อยเวลาคุยงานเนี่ยจะมีการคุยผ่านเรียกได้ว่าเป็นมือขวาของผู้กองแล้วกันโดยมีการทำเว็บพนันกับเพื่อนอีก2คนนะคะซึ่งผู้กองเนี่ยเป็นคนลงทุนให้แล้วก็มีการสนับสนุนเคลียร์ทางให้ทั้งหมดเลยส่วนเบอร์3เนี่ยทำหน้าที่เหมือนว่า เป็นคนดูแลค่ายเพลงนะคะดูแลให้ผู้กองทั้งหมดเลยโดยใส่ชื่อเพื่อนของผู้กองเนี่ย2คนให้เป็นเจ้าของบริษัทเบื้องหน้าเนี่ยเป็นนักร้องนักเต้นแล้วก็มีข้อมูลที่ยังไม่ confirm ว่าผู้กองลงทุนให้ร้านเหล้าด้วยหรืออะไรไงนะคะส่วนต่อมาค่ะเบอร์4โอ้โหคนนี้เนี่ยคนที่4แล้วนะคะผู้หญิงคนนี้บอกเลยว่ารักมากๆรักจะไม่รู้จะรักยังไงละเพราะว่ากำลังจะปั้นให้ดูแลเว็บไซต์ที่ต่างประเทศแน่แล้วก็มีแผนที่จะย้ายไปทำธุรกิจแบบถาวรด้วยคือย้ายไปน่าจะอยู่ต่างประเทศเลยย้ายไปถาวรที่ต่างประเทศจึงเห็นได้ว่าสารวัตรซอโซ่เนี่ยกับผู้กองจะพาทีมงานเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆและเบอร์4คนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในแผนของผู้กองหมื่นล้านนั่นหมายความว่านางฟ้าปีกมารรายอื่นๆที่อยู่รอบตัวปีศาจเนี่ยอาจจะถูกปีศาจสลัดทิ้งก็เป็นได้ไอ้เบอร์3เนี่ยอาจจะโดนสลัดทิ้งก็เป็นได้เบอร์4เนี่ยรักมากเลยฉะนั้นกำหมัดแน่นๆแล้วกรี๊ดออกมาแฮชแท็กโง่ได้แต่อย่านานเขาก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่ามีดารา4คนที่อยู่กับแก๊งผู้กองคนนี้ผู้กองหมื่นล้านคนนี้นะคะเพจดังเองเขาก็ออกมาแฉเอาไว้แบบนี้ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะดารา4คนนี้จะเป็นใครก็คงจะต้องมีการติดตามกันต่อไปค่ะ